สี่สีประเสริฐเลิศรำข้าพระเจ้าจะขออัญเชิญพระขวัญเจ้า พอนอเนื้อสังฆชินบุตรพุทธชิโนรสขวัญเจ้าเอ๋ยจงยงยศวัฒนาและพินโยและยั่งยืนอย่าเวียนวงหลงไปทางอื่นหรือซุกซอกซ่อนในไพศรี อย่าโลกถิ่นยินดีดงกันดานขวัญเจ้าเอ๋ยมาเถิดนาพ่อมา อย่ามัวหมองชมกองแก้วร้วนประเสริฐเพลิดแผ้วสลักสลาวงามตระการด้วยแก้วเก่านวรัตน์มาชมพาโคมพัดอันพิงพายด้วยลายทองขวัญเจ้าเอ๋ยอย่าเลยเที่ยวในท้องทุ่งและป่าหิมพานต์อย่าลงห้วยละหานและหุบเหวอย่าปลาปลื้มในป่องเปลวละเลิงไป อย่าได้หลงมาไล่บุษบงหลงอโนดาตเจ้าไม่ใช่เหมราชจอมหงสาเจ้าไม่ใช่พญาคุธาจะได้ลงชิมพี่ มาเถิดนาพ่อมา มาเดี๋ยวนี้ขวัญ เจ้าเอ๋ย ข้าพเจ้าหมออาร์ม แสนยากร ทำหน้าที่เป็นสมมติพราหมณ์ ขอจบการเรียกมิ่งชิงขวัญแต่เพียงเท่านี้ขอบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดชูช่วยอำนวยชัย